ทีนี้มาถึง สาม หนุ่มบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับ ได้เจอสาวเป้าหมายของเราแล้วนะครับ
อ่า
โอ้ยเอาพี่ธามกันดีพี่ธามเป็นไงครับความรู้สึกแรกที่
ครับผม
รู้สึกยังไง
เจอน้องมิ้นครับผม
เอ่อพอดีเป็นคนคิดเลขไม่เก่งอะครับ
เอ้ย
อยากให้เอ่อน้องมิ้นครับ
ทำไมครับ
สอนวิชาบัญชีพี่บ้าง
ทำไมครับ
อยากให้ศึกษาเป็นการส่วนตัวครับ
โอ้ นั่นไงนี่นี่คือรุ่นใหญ่ครับนี่คือพี่ธาม Vamp นะครับดูเอาไว้ครับ
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยของเราบ้างโซ่โซ่เจอน้องมินเรารู้สึกไงบ้างครับสเปคไหม
มานิ่งๆก็มานิ่งๆครับผม พูดไม่ออกเลยฮะน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยโซ่โซ่เฮ้ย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 ล็อกโซ่หน่อยครับผม
เฮ้ยโซ่เรา hardcore ตลอด โอ้
เฮ้ยโซ่
เออ
นาโอเควะ
อ๋อ
โอเค
เฮ้ยสนุกสนุกโซ่มีอะไรอยากพูดกับมิ้นอีกไหมครับ
โอเคอยู่
ครับก็น่ารักครับถาม
ครับ
นะ
ครับชอบครับผม
โอ
เอ้ อชัดเจน
ชอบเลยสั้นๆง่าย
ชอบมากที่สุดเลยด้วยครับ
ชัดเจน
ๆเอ้ยเอาให้โซ่เก็บไว้ก่อนรายการเหลือเยอะ
อ่า
เลยเยอะเลยนะพี่
ครับมาคนสุดท้ายเฮ้ยธามไทครับเจอมิ้น
กลัว กลัวกลัวสองคน
เป็น
หูแดงกันเนี่ย
นี้เลยอะ
น้องธามครับรู้สึกไงบ้างครับสาวเป้าหมายของเรามาถึงรายการแล้ว
ไม่เคยคิดว่าคนที่ใช่จะอยู่ใกล้ขนาดนี้
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ยอดเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ย
แต่ละคำ
พี่ธามโซ่อย่าไปยอมธามไทเขาเราต้องเอาบ้าง
เออ เอาละครับ
เงิบเงิบเงิบ
เอาละครับ